เอาสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสุขีสุขคน วันนี้นะครับอยู่ที่ช่อง Crazy Bar กันลี <laughs> กูเป็นอะไรวะเนี่ย วันนี้นะครับทุกคนไม่ได้มา พี วี พี นะครับ แต่จะมารีวิวรหัสที่อนาคตผมจะเป็นเจ้าของนะครับอ่า ไอ ดี เท่าไหร่รู้ไหม สี่พัน บาทเย็ดแค่โอ้โห โอ้โหโอ้โหโอ้โห วันนี้นะครับก็มาดูนะครับระวัง ไอ ดี แพงๆ จะมีอะไรบ้างจะมีของเจ๋งๆ แค่ไหน มารอดูเดี๋ยวผมจะอธิบายแบบฮ่าๆอะไรที่ไม่รู้ก็อาจจะไม่รู้ <laughs> ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ โอ้โห เปิดตัวมาก็เท่เลยทุกคน ค่าหัว สองจุดเก้า ล้านนะครับ ชื่อมาเวลเป็น ไอ ดี ในอนาคตของผม โอ้โห มึงดู เย็ดเคผลจิ้งจอกโคตรเท่ <laughs> กูตื่นเต้นว่ะ อ้าว เดี๋ยวอันดับแรกคือสิ่งที่จะยกตัวอย่างให้ดูนะครับผมก็คือพวกดาบพวกนี้นะครับนี่ อันดับแรกเลยเงิน สี่สิบสาม ล้าน สี่พัน ด้วยกูอยากได้ชิบหายเลยเนี่ย ผมอยากได้มากจะเป็น ไอ ดี ของผมในอนาคตเว้ย ไอ ดี นี้ อันนี้มารีวิวให้ดูก่อน อันนี้รหัสแพงนะครับ มีแพงกว่านี้อีกนะทุกคน หกพัน นะครับ เอ้ย หกพัน ก็มีหมื่นก็มีผมว่าแล้วแต่คนที่จะอยากได้เลยนะครับ อันนี้คือสำหรับคนที่อยากได้ ไอ ดี หลักๆจริงๆนะครับ เออ นี่ดู ผลจิ้งจอกผมโคตรอยากได้เลย แล้วมีครบทุกผล เดี๋ยวผมให้ดูก่อนอันดับแรกนะครับ ว่ามีผลอะไรบ้าง <laughs> โอ้กูเป็นอะไรวะเนี่ย <coughs> ไหนไหนไหนเข้าไปในร้านค้าก่อนสิ มีใครอยู่นี่ อ้าวว่าไงหนู โอ้โห เด้งดึงเลยนะ บารมีมันเทียบกันไม่ได้ กูมีสามหางนะ กูมีสามหาง อันนี้พระทหารเรือนะครับ อันดับแรกให้ดูก่อนเลยนะครับว่า มีผลอะไรบ้างนะครับ อ่า ดี เดี๋ยวให้ดู นี่อันดับแรกนะครับ ผล rocket อันที่หนึ่ง ผล spin อันที่สอง เออ แล้วก็ ผลไอซ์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 ไอ you gonna live so bright เฮ้ย มา สามผลแล้วนะครับ มืดเป็นสี่นะครับ โอ้โห ผลสั่นสะเทือนนะครับ เป็นห้าผลแล้ว ผลพระเป็นหกนะครับนะโม นี่ครับฟีนิกซ์เป็น อะไรนะเป็นอะไรนะ เป็นหกผลแล้วนะครับ อ่าเจ็ดผล ผลวาร์ปแปดผลผมรัมเบิลผลสายฟ้านะครับเก้าผลนะครับ ผลพายุหิมะนะครับ อ่า แล้วก็แมมมอส โอ้โห กูเพิ่งโดนฆ่าจากแมมมอสมามึงโดนกูแน่ ผลที่แปดแล้วนะครับอ่าผลที่เก้าผลที่สิบนะครับ ผลที่สิบเอ็ด สิบสอง สิบสามผล What the fuck สี่พัน อู้ผมแต่ผมอยากได้ผลเยอะกว่านี้อีกอะ <laughs> โอ้โหโคตรโหด อันนี้นะครับตอนนี้นะครับ เออ นี่นะครับ โอ้ my god เป็นไงทุกคน อ่า เป็นไงเย็ดแค่เขายังบอกว่าโอ้ my god เลยนะครับโอ้ยกูเลยอยากได้ยิ่งนัก ไหนนะเขาเขียนว่าอะไรนะ trade เหรอ please food เอ้ยใจเย็นไอ้น้องใจเย็นใจเย็น พี่ไม่ได้มาเล่น พี่ไม่ได้มาเล่นไอ้น้องอ้าวอันดูผลกันไปแล้วนะครับ มาดูอันต่อไปนะครับ เช้าพรานพอดีนะครับ นี่ทุกคน นี่นะครับ ดาบอาจจะดูธรรมดานะครับ อ่า แต่พอเปิดฮาคิปุ๊บ เย็ดเคก็คือมี skin น้ำแข็งนะครับ นี่เดี๋ยวผมให้ดูเลย จะมีธาตุธาตุน้ำแข็งนะครับ ในตัวก็คือเวลาตีนะเดี๋ยวผมจะไปตีให้ดูยกตัวอย่างนะอันนี้ยกตัวอย่างให้เฉยนะ เดี๋ยวไปหาศัตรูสักอันก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูก่อนศัตรูตัวไหน อ่าศัตรูตัวนี้ก็ได้นะครับ ทุกคนดูดูผมตีฮึบ อ่าอ่าช้าเป็นไง ช้าช้าคือ เนี่ยเราสามารถเดินเดินได้เลยนะครับ เนี่ยเราสามารถเดินได้เลยนะครับ โอ้โหเนี่ย นี่นี่นี่โอ้โหเนี่ย ดูดิมันติด slow <laughs> โอ้ เหี้ยกูอยากได้กูอยากได้จริง ๆ มันติด slow นะครับ ทุกคนเออแล้วดูท่า นี่โอ้โห เยสสเค skill ก็ทำให้แข็ง อุ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่ชีโทริว ฮ่า โอ้นั่นไงครับ slow ทุกคนมันจะมีผลกับคนที่สู้กับเรา พี วี พี ด้วยนะครับอ่าแต่ตัวนี้เขาไม่ได้อัพสายดาบนะครับนี่เขาจะอัพสายผลปีศาจนะครับอันนี้อะไรอ่านี่บอสอ่ะทุกคนอย่าอย่าหาเดี๋ยวหาว่าคนไม่ติดนะครับ ดูบอสก่อนฮึบ อันน่าช้า slow เอามาน้องมามาเป็นพันยาของพี่ได้ไหม โอ้โหเป็นไงทุกคนดู มามาซานโทริวนิกิริสบันอ้าวนี่ slow slow นะครับนี่ slow อยู่นะครับ เอออ้าวเดี๋ยวทุกคนให้ดู อุ้ยเชี่ยไม่ตีแรงโพดได้ตีแรงโพด เดี๋ยวขอลองผลจิ้งจอกหน่อยดิ เออลองผลจิ้งจอกหน่อยดิเออไหนไหนไหนลองดิ อืมลองดิลองดิ ลองดิทุกคนเออหมื่น up อย่างโคตร yes เค ตอนนี้เอา max แล้วล่ะครับ max แล้ว max แล้วบ้าวอนบู werewolf รอวันหอนมึงรู้จักเป้า werewolf รอวันหอนมึงรู้จักเป้า werewolf รอวันหอนนะมาดิ werewolf รอวันหอนนะมามาดิครับมาบอสเหรอบอสเหรอเฮ้ยโอ้โห อ่านี่ให้เขาไปให้เขาไปนะครับไปเราไปรีวิวของเราต่อนะครับต่อไปนะครับเออ นี่อ่ะทุกคนอาจจะคิดว่าหมดแล้วนะครับอ่าเดี๋ยวผมจัดอันนี้ให้ดูต่อ อ่า นี่ทุกคนดาบทุกคนอาจจะคิดว่าเป็นธรรมดาใช่ไหมมึงรอดูอันนี้ เฮ้ย ฮาคิมายังฮาคิ อ้าวหลายคนอาจจะสงสัยนะครับว่าคืออะไรนั่นก็คือเป็นดาบที่มีเอฟเฟกต์ของธาตุน้ำทะเลนะครับอ่าที่มันต้องใช้คัมภีร์แต่วันหลังผมจะมาสอนวันนี้ผมมารีวิว ไอ ดี ในอนาคตผมก่อนอ่าคือคือดาบอันเนี้ยใครผู้ไหนที่ใช้ผลปีศาจนะครับมันก็จะทำให้ผู้นั้นอ่ะช้าลงนะครับการโจมตีช้าลงทำอะไรก็ เออ เรียบร้อยโดนแล้วนะครับนี่ นี่นะครับนี่นะครับก็จะทำเนี่ยเห็นไหมเฮ้ย ให้เขาช้าลงเห็นไหม slow มันจะมี slow นิดนึงนะครับอ่า โอเคไหนไหนไหน มาดิมาดิมาดิอยากลองของเหมือนกันอยากลองของเหมือนกันมาดิ อยากลองของเหมือนกัน อยากลองของเหมือนกันนะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอมาก่อนครับเดี๋ยวรอแป๊บนึงแป๊บนึงทุกคน เออเรียบร้อย ฮาคิเปิดละมาเออ มามาฮาคิเปิด เรียบโอ้ยมึงเกือบโดนฮาคิแค่ฟันมันก็ได้นะครับแค่ฟันมันก็ได้นะครับทุกคนมันก็ช้าแล้วนะครับ นี่เรียบร้อยผมฟันมาละเดี๋ยวนะนะนะเดี๋ยวทุกคนจะได้เห็นภาพชัดๆขึ้น เออเรียบร้อยนะครับนี่นี่ช้าลงแล้วนะครับดูเห็นไหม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 มันคือมันช้าลงอย่างเห็นได้ชัดนะครับเออ เรียบร้อยนะครับ เรียบร้อยนะครับไปโอ้โห my god กูชอบทุกคนสนับสนุนผมให้ผมซื้อมาเล่นหน่อยแต่ผมจะจองน้องเขาแล้วนะครับหลังจากรีวิวนี้เสร็จน่ะผมชอบมากเลยว่ะเออ อันจะอันดับต่อไปก็จะเป็นเคียวนะครับ Haro Scale นะครับใน ทุกคนพูดเลยว่า เดี๋ยวหลายคนจะไม่รู้ว่าคืออะไรนะครับนี่เห็นหรือยังเห็นรับมันหรือยังนี่ เย็ดแค่ผลของมันเกี่ยวกับความมืดนะครับเออถ้าใครไม่เข้าใจนะครับว่า ไอ ดี สี่พัน ได้อะไรไว้เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปไว้ให้อ่ะปึ๊บอ่ะขึ้นรูปไว้ประมาณสักอ่ะห้าวิอ่ะ อ่าหนึ่งสองสามสี่ห้าเออให้ดูนะครับถ้าใครไม่เข้าใจก็แคปไว้นะครับว่า ไอ ดี สี่พัน ความคุ้มค่ามันคืออะไรบ้างนะครับบางทีผมอาจจะรีวิวได้ไม่หมดนะครับอ่าแต่มาดูอันนี้กันนะครับเคียวนะครับอ่ะอันนี้ไม่ได้เปิดฮาคินะครับเดี๋ยวเปิดฮาคิก่อน เยสเค เป็นไงความมืดแดงฉานพระอาทิตย์จงดับไปละฮูฮูฮูฮาไปไปเดี๋ยวผมไปเดี๋ยวผมไปทำให้ดูอ๋อนั้นน่าจะคนนะครับอ่า เดี๋ยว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 ผมไปลองให้ดูใหม่ไปลองให้ดูใหม่นี่เป็นลองไอจะเป็นรีวิวอันสุดท้ายนะครับผมมันมีอีก ไอ ดี นึงเว้ยหกพันผมก็อยากได้แต่จะมีสถานะดาบไฟน้ำแข็ง blessing มืดแล้วก็สายฟ้านะครับโอ้โหบอกเลยว่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมมารีวิวให้ดูอ่ะเฮ้ยผมบอกเลยว่าอ่ะเดี๋ยวให้นี่มันเขาตีผมก่อนนะครับตัวนี้เออเออเออนี่เห็นไหมมันตีเรานะฮึบอันนี้คือผมตีมันคืนนะครับ ฮึบเห็นไหมมันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยถ้ามันตีผมไม่โดนนะครับมันจะเพิ่มเรื่อยๆ ถ้าเออเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม เห็นไหมแต่ถ้าโดนตีจะโดนตีแรงกว่าคนทั่วไปนะครับผมอ่าแต่ทีเนี้ยถ้าสมมุติผมอัพการโจมตีเนี่ยเพิ่มอ่ะพลังดาบผมก็จะอัพเลือดเร็วสำหรับ พี วี พี เลยผมพูดเลยอ่ะเดี๋ยวผมลองอันนี้มันก็เยอะเกิน เออเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมเมื่อกี้เลือดรีเร็วด้วย นี่นี่ทุกคนดูจังหวะดีๆนะอ่ะเดี๋ยวผมให้ดูเดี๋ยวผมให้ดูจังหวะดีๆแม่งโคตรโหดกูพูดเลย what the fuck อะ มึงอย่าลุมกูดิ มาแล้วแล้ว ฮึบเดี๋ยวเราให้เขาตีก่อนนะครับเออเอา เออเอาเอาเอาอ่ะเดี๋ยวพูดฮาคิก่อน อ่าอ่าไม่โดนนะครับโอ้โหดูดูเดี๋ยวผมให้ดูตอนผมตีเขานะเออเออเออถ้าผมไม่โดนเขาตีนะถ้าผมไม่โดนเขาตีนะ เออทุกคนเรื่องมันจะรีนิดนึงนะครับ น่าเห็นไหมเห็นไหมเมื่อกี้มันหมื่นกว่ามันใช่ทุกคนมันใช่เลย ของจริงอยู่ที่นี่แล้วกูอยากได้มากเลยชิบหาย เอ <laughs> อทุกคนโอเคครับทุกคนเหมาะการรีวิวนะครับผมอันแรกนี่คือทะเลนะครับอ่าเป็น blessing น้ำทะเลนะครับสำหรับผลปีศาจนะครับจะทำให้เชื่องช้าลงนะครับอ่าอันนี้ของเคียวนะครับผมอ่า นี่ นี่ครับก็จะอยู่ที่มันจะเป็นเกี่ยวกับการดูดเลือดนะครับจะติดสถานะ curse นะครับผมอ่าถ้าอัพสายดาบเต็มนี่คือคือมึงตีใคร พี วี พี ใครอยู่สมมติมึงเลือดน้อยอ่ะมันคือมึงตาย แต่ข้อเสียนะครับก็คือจะโดนตีแรงขึ้นแต่เลือดก็จะเพิ่มเร็วขึ้นนะครับอ่า แล้วก็อันที่สามอันต่อไปนะครับ พูดเลยว่า วิชาสามดาบนิโทริวนี่น้ำแข็งกูละชอบยิ่งนัก <laughs> กูชอบ ซานโทริวนิกิริเออจะทำให้ศัตรูช้าลงนะครับ นี่นะครับ ติดสถานะนะครับแล้วคือมันเท่ทุกคนมันเท่เห็นไหมขนาดดีคนบอกว่าโว้เลยผมต้องจัดและไอดีนี้เอาละครับทุกคนก็มีประมาณนี้ผลปีศาจก็มีสิบกว่าอันนะครับถาวรหมดเลยนะครับผมแล้วก็เป็นหมัดอันใหม่ครับ นะนั่นแหละครับโอเคครับทุกคนใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับอย่าลืมนะครับผมอันนี้ผมมีจากเพจนึงนะครับผมอ่ะต้องยอมรับว่าเขาไม่ได้ให้สปอนเซอร์หรือไม่ได้ให้เงินอะไรผมเลยนะครับผม แต่คืออันเนี้ยที่ผมมารีวิวให้เขาเพราะว่าเขา ไอ ดี ของเขามันดีจริงนะครับแต่ผมจะบอกเลยว่าน้องเขาได้ ไอ ดี แบบเนี่ยเขาให้ผมเนี่ยอันดีเนี่ยไม่ได้ให้ไปเลยนะคือผมจะซื้อเขานะเว้ยแต่ก็คือฝากไปติดตามน้องเขาด้วยถ้าใครสนใจนะครับอาจผมขึ้นให้ดู อ่านะครับขึ้นไปทักไปติดต่อน้องเขาได้เลยเขามีหลายราคาหลักร้อยหลักพันไม่แน่อาจจะมีหลักหมื่นด้วยก็ได้นะครับเดี๋ยวเรามาดูว่าอันต่อไปจะรีวิว ไอ ดี หกพัน ดีไหมขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามผมชอบมากเลยติดตามให้กูด้วย <laughs>